สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 10 กันยายน กับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เป็นกรณีของบริษัทฟอกย้อมต้าถงนะคะ ที่ถูกพนักงานประท้วงเนื่องจากละเมิดกฎหมายมานานหลายปี ทั้งการจ่ายค่าโอทีไม่ครบและการหักเงินเดือนในวันหยุดพิเศษ แรงงานชาวไต้หวันเวียดนามและไทย จึงจัดตั้งสหภาพแรงงานร่วมกันเรียกร้องให้บริษัทจ่ายเงินตามกฎหมาย แต่โรงงานกลับถูกสั่งปิดและเลิกกิจการ ส่งผลให้แรงงานมารวมตัวกันประท้วงหน้าที่ทำการนครเทาหยวนในวันนี้
先谈补偿，再谈关厂。
เช้าวันที่ 10 กันยายน กลุ่มแรงงานชาวไต้หวัน เวียดนาม และไทย จากบริษัทฟอกย้อมต้าถง ได้ชุมนุมหน้าที่ว่าการนครเถาหยวน เพื่อประท้วงบริษัทที่ละเมิดกฎหมายแรงงานมานานหลายปี เรียกร้องให้มีการจ่ายเงินคืนตามกฎหมาย แต่เมื่อปลายเดือนสิงหาคม บริษัทกลับประกาศเลิกกิจการ ทำให้คนงานตื่นตระหนก
我们来台湾工作是要来赚钱养家。
那些劳工他们做了十几年，他们积欠非常多的薪资，但是公司跟他说，我只愿意付5年内的法定的补偿。
移工会面临的不只是这样子的恶性关厂，而且他面临的其实更多，其实是包含整个制度上的转换问题。
โรงงานฟอกย้อมต้าถงไม่เพียงแต่ละเมิดกฎหมายเป็นเวลาหลายปีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพนักงานหลายคนที่ทำงานมา 20-30 ปีถูกเลิกจ้างในช่วงพายุไต้ฝุ่นแคมีในปีนี้ ขอให้เทศบาลให้ความช่วยเหลือลงโทษการกระทำที่ผิดกฎหมายดังกล่าว และขอให้บริษัทแก้ปัญหาค้างค่าจ้างตามกฎหมายแรงงานทันที แล้วจึงเจรจาเรื่องการชดเชยการเลิกจ้างกับสหภาพแรงงาน ขั้นตอนต่อไปคือการปิดโรงงานกระทรวงแรงงานระบุว่าโรงงานฟอกย้อมต้าถงรายงานว่าสาเหตุคือการปิดกิจการซึ่งส่งผลกระทบต่อคนงาน 81 คน หากการเจรจาไม่ราบรื่น กระทรวงแรงงานจะไกล่เกลี่ยการเจรจา นอกจากนี้หากบริษัทค้างค่าจ้างและเงินชดเชยวันหยุดพักร้อน กระทรวงแรงงานจะลงโทษตามกฎหมาย
คุณผู้ชมคะวันนี้เกิดอุบัติเหตุใหญ่ถึง 2 ครั้งบนทางหลวงหมายเลข 3 ในเขตภาคกลาง โดยฝั่งลงใต้มีรถขนหินชนเข้ากับรถบรรทุกและรถลากที่จอดอยู่ริมทาง ส่งผลให้คนขับเสียชีวิต 2 ราย ขณะที่ฝั่งขึ้นเหนือก็มีรถชน 3 คัน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนเสียชีวิต 1 ราย ภาพสถานที่เกิดอุบัติเหตุเต็มไปด้วยความวุ่นวาย โดยช่วงเช้าวันนี้ บนทางหลวงหมายเลข 3 ฝั่งลงใต้ ช่วงกิโลเมตรที่ 146 เกิดอุบัติเหตุรถลาก รถบรรทุกสินค้าและรถขนหินชนกัน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ารถลากกำลังลากรถบรรทุกสินค้าที่ขัดข้อง แต่กลับถูกรถขนหินชนเข้ามาจากด้านหลัง ส่งผลให้คนขับรถลากเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ขณะที่คนขับรถบรรทุกสินค้าถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา นอกจากนี้ที่ทางหลวงหมายเลข 3 ฝั่งขึ้นเหนือช่วงกิโลเมตรที่ 194.4 ก็เกิดอุบัติเหตุรถชนกันเมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกา โดยเป็นรถบรรทุกสินค้ารถเก๋งและรถพ่วงชนกัน 3 คัน ซึ่งในที่นี้รถเก๋งถูกรถขนาดใหญ่ 2 คันชนอัดอยู่ตรงกลางจนผิดรูป แม้เจ้าหน้าที่จะเร่งให้ความช่วยเหลือ แต่คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ปัจจุบันไต้หวันมีผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ประมาณ 595,000 คน ซึ่งที่เมืองหยุนหลินมีประมาณ 17,000 กว่าคนนะคะ โดยในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่จะมาถึงนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหยุนหลินจึงจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ขึ้นก่อนล่วงหน้า เพื่อให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ได้คลายความคิดถึงบ้านเกิด
ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่แสดงนาฏศิลป์เวียดนาม เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ที่อ่อนโยนและสง่างามของผู้หญิงเวียดนาม นอกเหนือจากการแสดงนาฏศิลป์แล้ว ปอเปี๊ยะทอดแสนอร่อย อาหารประจำชาติของเวียดนามยังทำให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ คิดถึงรสชาติอาหารบ้านเกิดของพวกเขา
中秋节我们在越南就是会有那个提灯笼，然后走那个村庄里面。
到中秋节那天的话，我们就会团圆来吃那个中秋饼。
วันไหว้พระจันทร์ผู้คนจะร่วมชมพระจันทร์เต็มดวง เพื่อผ่อนคลายความคิดถึงบ้านของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ เทศบาลเมืองหยุนหลินได้จัดงานฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์เมื่อวันที่ 8 กันยายน ที่สวนสาธารณะโตลิ่วผงสู่ และเชิญผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่มาร่วมฉลองด้วยกัน
无论你是来自越南，或是印尼，或是菲律宾，或是各个国家哈，只要来到云林县，不只是可以大家互动，那增进彼此的感情，那也互相的关怀。
กิจกรรมเพื่อฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้ ไม่เพียงแต่จัดให้มีการแสดงและชิมอาหารประจำชาติของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เท่านั้น แต่ยังมีการแข่งขันที่สนุกสนานแปลกใหม่ ซึ่งหาชมได้ยาก ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่มาร่วมฉลองกันทั้งครอบครัว
คุณผู้ชมคะเทศกาลไหว้พระจันทร์ใกล้จะมาถึงแล้ว หอยนางรมและหอยตลับซึ่งเป็นอาหารทะเลที่ได้รับความนิยมต่างมีราคาแพงขึ้น โดยราคาหอยนางรมรวมเปลือกที่หยุนหลิน จากปีที่แล้วราคาชั่งละ 60 เหรียญไต้หวัน ก็ปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 20% เป็นชั่งละ 70-80 เหรียญไต้หวันในปีนี้ หอยนางรมมีเปลือกถูกเก็บขึ้นมาจากทะเล ชาวประมงกำลังยุ่งอยู่กับการจัดการคัดแยกและทำความสะอาดเพื่อเตรียมจัดส่ง แต่ปีนี้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นแคมีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ส่งผลให้ภาพรวมของปริมาณหอยนางรมมีเปลือกลดลง ราคาจำหน่ายแพงขึ้นกว่าปีที่แล้วประมาณ 20% ผู้ประกอบการฟาร์มหอยนางรมเมืองหยุนหลินเผยว่าอิทธิพลของไต้ฝุ่นส่งผลให้พื้นที่เพาะเลี้ยงหอยนางรมในเขตจังหว้าหยุนหลินเจียอี้และไถหนันได้รับความเสียหายรุนแรงทำให้ปีนี้ผู้บริโภคจำนวนมากโทรมาสั่งจองล่วงหน้าเพราะเกรงว่าจะหาซื้อหอยนางรมไม่ได้ นอกจากนี้เมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนหอยตลับก็มีโอกาสตายได้ง่าย ส่งผลให้ราคาหอยตลับปรับเพิ่มขึ้นเกือบ 20% ปลาหมอคางดำขยายพันธุ์ในไทยอย่างรวดเร็วนะคะ จนสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ระบบนิเวศ และเศรษฐกิจภาคการประมงใน 17 จังหวัดอย่างรุนแรง ทางการจึงให้เงินรางวัลสำหรับชาวประมงที่จับปลาหมอคางดำได้ในปริมาณมาก โดยช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาจับได้กว่า 1,300,000 กิโลกรัม
ในบ่อบำบัดน้ำเสีย มีปลาตัวใหญ่ตายลอยอยู่ในน้ำ ปลาเหล่านี้คือปลาหมอคางดำที่กำลังถูกกำจัดให้หมดสิ้นในประเทศไทย ปลาเหล่านี้มาจากแอฟริกาตะวันตก และสงสัยว่านำเข้าจากกานาแอฟริกา โดยบริษัทอาหารชั้นนำของประเทศไทย เครือเจริญโภคภัณฑ์ ในปี 2553 ได้นำเข้าปลาหมอคางดำและประกาศว่าสามารถจะจัดการกับปลาต่าง ถิ่นนี้ได้อย่างเหมาะ
Is so durable it can tolerate fish.
สม แต่ 2 ปีต่อมาก็พบร่องรอยของปลาชนิดนี้
Spread so successfully, it's been found has eaten everything in its
ในแอ่งน้ำจืดทั่วประเทศไทย เนื่องจากปลาหมอคางดำสามารถมีชีวิตอยู่ทั้งในน้ำจืดและน้ำเค็ม ออกลูกได้ครั้งละ 500 ตัว และแพร่พันธุ์ได้เร็วมาก นอกจากนี้อาหารหลักของ พวกมันคือ
These waters should be full of prawns,
ปลาตัวเล็กกุ้ง และตัวอ่อนของ หอยทาก
Taiwan chin tilapia
และสิ่งมี ชีวิตอื่นๆซึ่งเป็น
fall down in ponds on Taiwan's eastern sea.
ทรัพยากรการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่สำคัญของประเทศไทย
Alien invasion that's decimated local fisheries.
พบปลาหมอคางดำชนิดนี้ใน 17 จังหวัด ซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบนิเวศ และเศรษฐกิจผลิตภัณฑ์น้ำของประเทศไทย กรมประมงไทยเชื่อว่าปลาต่างถิ่นเหล่านี้อาจหลบหนีออกจากห้องปฏิบัติการ แต่มีความเป็นไปได้ที่มีคนลักลอบนำเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมาย เพื่อยับยั้งการแพร่พันธุ์ของฝูงปลา รัฐบาลไทยประกาศในเดือนกรกฎาคมว่าจะกำจัดปลาหมอคางดำ โดยการให้ประชาชนเพิ่มการจับปลาและรับซื้อกิโลกรัมละ 15 บาท ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงปลายเดือน
Farmers buy back whatever the locals can catch.
สิงหาคมปีนี้ ในช่วงครึ่งปี สามารถจับและกำจัดได้ถึง 1,332,000 กิโลกรัม
They want to try and eradicate the tilapia and replace some of the local income that's been lost.
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของสุนัขโต้คลื่นที่สหรัฐอเมริกา แล้วอย่าลืมติดตามรับชมข่าวสารได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ